วันนี้เรามาติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับเศรษฐกิจด้านสินเชื่อดิจิทัลซัพพลายเชน โดยล่าสุดธนาคารแห่งประเทศไทย หนุนปล่อยสินเชื่อดิจิทัลซัพพลายเชนให้ เอส เอ็ม อี เข้าถึงแหล่งเงินทุนง่ายขึ้น สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องของเราไว้ด้วยนะคะ โดยเมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม นายเศรษฐพุฒิ สุทธิวัฒน์นฤพุฒิ ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปท.เปิดเผยว่าโครงการ Smart Financial and Payment Infrastructure for Business ที่เป็นความร่วมมือระหว่างกระทรวงการคลัง ธนาคารแห่งประเทศไทย หน่วยงานภาครัฐ ธนาคารและภาคธุรกิจ ในการเชื่อมโยงข้อมูลการค้าและการชำระเงินของภาคธุรกิจ เข้ากับข้อมูลผู้ให้บริการทางการเงิน และระบบภาษีของภาครัฐ เพื่อแก้ปัญหาของการทำธุรกิจแบบเดิม ที่ผู้ประกอบการต้องนำส่งเอกสารทางการค้าในรูปแบบกระดาษให้กับคู่ค้า ต้องตรวจสอบการชำระเงิน แยกตามรายการ รวมไปถึงการต้องนำส่งและจัดเก็บเอกสารทางภาษี ซึ่งจะมีทั้งต้นทุนการบริหารจัดการเอกสารและต้นทุนเวลา เพื่อตรวจสอบความถูกต้องในทุกขั้นตอน โดยโครงการนี้จะนำกระบวนการทั้งหมดเข้าสู่ระบบดิจิทัล ช่วยลดต้นทุนลดข้อผิดพลาด การตรวจสอบทำได้ง่าย และจะทำให้ได้รับเงินเร็วขึ้น รวมทั้งธุรกิจสามารถนำข้อมูลเหล่านี้ไปใช้สนับสนุนการขอสินเชื่อหมุนเวียนได้ด้วย ซึ่งหลายประเทศที่มีโครงสร้างพื้นฐานลักษณะเดียวกันนี้ เช่นประเทศอังกฤษ สามารถลดต้นทุนการจัดการเอกสารต่อรายการได้กว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในสหรัฐอเมริกา ธุรกิจได้รับเงินตรงเวลามากขึ้นกว่าเท่าตัว ฝรั่งเศสลดค่าจัดส่งเอกสารได้ถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ และลดเวลาของกระบวนการทั้งหมดลงจาก สิบห้า วัน เหลือเพียง สาม วัน โดยนายเศรษฐพุฒิได้กล่าวว่าโครงการประกอบด้วย สอง ส่วน ส่วนแรกคือบริการด้านการค้าและการชำระเงินที่จะเป็นโครงสร้างพื้นฐานหลักในการเชื่อมข้อมูลข้างต้นอย่างครบวงจร และส่วนที่สองที่จะเปิดให้บริการได้ในวันนี้ คือบริการด้านสินเชื่อหรือ Digital Supply Chain Finance ที่จะนำข้อมูลจากบริการด้านการค้าและการชำระเงินมาใช้ในการตรวจสอบเอกสารสำหรับการให้สินเชื่อ ซึ่งด้วยระบบเชื่อมโยงข้อมูลที่ไม่ซับซ้อน จึงสามารถเปิดใช้บริการนี้ได้ก่อนในการให้ความช่วยเหลือแก่ธุรกิจ เอส เอ็ม อี ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งได้กล่าวเพิ่มเติมว่าหวังเป็นอย่างยิ่งว่าบริการสินเชื่อ Digital Supply Chain จะช่วยสนับสนุนการเข้าถึงแหล่งเงินทุน และตอบโจทย์ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ และพร้อมปรับตัวสู่โลกใหม่ สามารถเป็นตัวเปลี่ยนเกมที่จะช่วยสนับสนุนภาคธุรกิจ ในการเปลี่ยนผ่านเข้าสู่กระแสดิจิทัลได้ดีเช่นกัน และล่าสุดแบงค์ชาติได้เตรียมเปิดตัวกฎเกณฑ์คริปโตในปีหน้า ซึ่งชี้ว่าไม่สามารถนำมาเป็นวิธีการชำระเงินได้ โดยธนาคารแห่งประเทศไทยหรือแบงค์ชาติวางแผนที่จะเสนอกฎหมายที่ครอบคลุมเกี่ยวกับอุตสาหกรรมสินทรัพย์ดิจิทัลในเดือนมกราคมปีหน้า โดยกฎดังกล่าวจะมุ่งลดความเสี่ยงต่อเครือข่ายการเงินและให้ความคุ้มครองแก่นักลงทุนเพิ่มมากขึ้นโดยนายเศรษฐพุฒิ สุทธิวาทนฤพุฒิ ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย กล่าวว่าสถาบันจะออกเอกสารให้คำปรึกษาเรื่อง Financial Landscape ในเดือนมกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเอกสารดังกล่าวจะขีดเส้นสีแดงสำหรับผู้ที่จัดการกับบิตคอยน์ โดยอย่างไรก็ตามแม้จะมีความสนใจในสกุลเงินดิจิทัลเพิ่มขึ้นสำหรับผู้ที่จัดการกับบิตคอยน์ แม้จะมีความสนใจในสกุลเงินดิจิทัลเพิ่มขึ้นในการลงทุนด้านสกุลเงินดิจิทัลก็ยังซ่อนความเสี่ยงอยู่ นั่นคือเหตุผลที่กฎที่จะเสนอพยายามให้ความคุ้มครองที่ดีขึ้นแก่ผู้ที่เกี่ยวข้องในประเภทสินทรัพย์ นอกจากนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยจะทำงานร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ของประเทศและกระทรวงการคลังโดยทั้งสามหน่วยงานตั้งเป้าที่จะห้ามไม่ให้สินทรัพย์ดิจิทัลกลายเป็นวิธีการชำระเงินภายในพรมแดนของประเทศ โดยได้กล่าวเพิ่มเติมว่าสินทรัพย์ดิจิทัลในปัจจุบันมีความผันผวนสูง แม้ว่าจะมีศักยภาพที่จะเติบโตอย่างมากในระบบการเงินก็ตาม และนอกจากนี้ยังเป็นที่น่าสังเกตว่าเมื่อเร็วๆนี้ธนาคารกลางของประเทศไทยได้เรียกร้องให้สถาบันการเงินในท้องถิ่นให้ถอยห่างออกมาจากคริปโตเคอเรนซีโดยอ้างถึงความเสี่ยงที่มาจากความผันผวนที่เพิ่มขึ้น โดยให้เหตุผลว่าการยักย้ายถ่ายเทเหรียญในวงกว้างของบิตคอยน์และเหรียญทางเลือกอื่นๆ อาจส่งผลกระทบต่อความสามารถของธนาคารแห่งประเทศไทยในการตรวจสอบเศรษฐกิจของประเทศ โดยออสเตรเลียนั้นได้บังคับใช้แผนปฏิรูปสกุลเงินดิจิทัลด้วย ซึ่งออสเตรเลียนั้นเป็นประเทศหนึ่งที่เพิ่งเปิดเผยความตั้งใจที่จะควบคุมอุตสาหกรรมการใช้คริปโต โดยเหรัญญิกของรัฐบาลกลางแจ้งว่าหน่วยงานท้องถิ่นจะหารือเกี่ยวกับการปฏิรูปที่อาจเกิดขึ้นในอีก สิบสอง เดือนข้างหน้า โดยแนวคิดคือการสร้างระบบนิเวศที่ดีขึ้นสำหรับผู้ค้าคริปโต ใช้กรอบการกำกับดูแลการแลกเปลี่ยนและเปิดตัวสกุลเงินดิจิทัลของธนาคารกลาง อย่างไรก็ดีตามสถิติ ข้อเสนอการปฏิรูป จะใหญ่ที่สุดในรอบ ยี่สิบห้า ปี จุดประสงค์หลักคือเพื่อให้ชาวออสเตรเลียซื้อและขายบิตคอยน์และเหรียญทางเลือกในสภาพแวดล้อมที่มีการควบคุม โดยสำหรับผู้บริโภค การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้จะสร้างกรอบการกำกับดูแล เพื่อสนับสนุนการใช้สินทรัพย์คริปโตที่เพิ่มขึ้น และชี้แจงวิธีการชำระเงินแบบใหม่ ทั้งนี้กฎหมายดังกล่าวได้กำหนดสถานที่ซื้อขายของออสเตรเลียด้วย และยังได้กล่าวเสริมว่าพวกเขาควรจะมีกฎระเบียบเช่นเดียวกับธนาคาร โดยได้กล่าวเสริมว่าพวกเขาควรมีกฎระเบียบเช่นเดียวกับธนาคาร เพราะพวกเขาถือเงินและการลงทุนของประชาชนจำนวนมาก และจำเป็นต้องมีความรับผิดชอบ ขณะที่เหรัญญิกของรัฐบาลกลาง สรุปว่าการดำเนินการปฏิรูปเสร็จสิ้น อาจทำให้ออสเตรเลียกลายเป็นศูนย์กลางของสกุลเงินดิจิทัล และทำให้รัฐอยู่ในกลุ่มประเทศผู้นำจำนวนหนึ่งทั่วโลกซึ่งคริปโตเคอเรนซีหรือสินทรัพย์ดิจิทัล เป็นสินทรัพย์รูปแบบใหม่ที่กำลังได้รับความนิยมในกลุ่มนักลงทุนรุ่นใหม่ และคนที่เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้เป็นความหวังใหม่ของระบบการเงินไทยและธุรกิจ ซึ่งแม้ว่าในประเทศไทยจะยังไม่ได้มีการรับรองว่าสินทรัพย์ดิจิทัลเหล่านี้สามารถแลกเปลี่ยนสินค้าได้เหมือนเงินตามกฎหมาย เนื่องจากคุณสมบัติไม่ตรงตามที่เงินควรมี รวมถึงธนาคารแห่งประเทศไทยยังออกตัวว่าไม่สนับสนุนการนำสินทรัพย์ดิจิทัลมาใช้ชำระค่าสินค้าและบริการ เพราะราคามีความผันผวนสูง มีความเสี่ยงจากการถูกโจรกรรมทางไซเบอร์ ข้อมูลส่วนบุคคลรั่วไหล หรือการถูกใช้เป็นเครื่องมือของการฟอกเงินได้ อย่างไรก็ตามความนิยมลงทุน หรือแลกเปลี่ยนของด้วยคริปโต แพร่หลายมาก่อนหน้านี้นานแล้ว และกำลังขยายวงกว้างออกไปยังกลุ่มธุรกิจที่มองเห็นโอกาสจากสินทรัพย์ดิจิทัลเหล่านี้โดยเปิดรับคริปโตเหรียญต่างๆ แลกกับสินค้าและบริการของตัวเอง จนเริ่มได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ โดยในต่างประเทศคริปโตถูกใช้มาเป็นของแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการได้หลากหลายรูปแบบ ตั้งแต่การซื้อขายสินค้า อาหาร ไปจนถึงอยู่ในความสนใจขององค์กรยักษ์ใหญ่ด้านต่างๆ เช่น อีลอน มัสก์ ประกาศว่าบริษัทเทสลารับบิตคอยน์ในการซื้อรถยนต์ไฟฟ้าแม้จะเปลี่ยนใจเดี๋ยวรับเดี๋ยวไม่รับ แต่ก็สะท้อนว่าคริปโตกำลังอยู่ในความสนใจของธุรกิจระดับโลก ส่วนในไทยเองก็เริ่มมีความร่วมมือกันระหว่างแบรนด์ต่างๆ กับผู้ให้บริการสินทรัพย์ดิจิทัลมากขึ้น การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้สะท้อนว่าคริปโตหรือสินทรัพย์ดิจิทัลใกล้ตัวทุกคนมากขึ้นแล้ว
สำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ